สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพากันมาเบิ่งนา โดนแล้วบ่ได้มาไฮ่มานาบัดนี้ พากันมานั่งสามล้อกันมา สามล้อมาสวนครับ สามล้อเฮา มาเบิ่งนา ฝนตกคัก หว่านข้าวไว้ จักมันสิออกบ่ออก ก็เลยพากันมาเบิ่ง มาซอมเบิ่งนาซะก่อน เพิ่นครับ ฮอดแล้วเพิ่น รึบ เตรียมขนของลงกันเบิ่งในนา ฝนตกคัก น้ำขัง หว่านไว้ ตรงใดที่น้ำมันขังน่ะ มันสิบ่ออกครับ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดนะ เฮาสิมา เขาเอิ้นว่าจั่งใด มาหยอดบ่ มาสักไม้แล้วนำหยอด หยอด หยอด ตรงที่มันบ่เกิด นี่ครับ มาถึงเถียงนาเฮา มีกอไผ่นำ มีหน่อไม้ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้นี่ล่ะครับ มาเบิ่ง เบิ่งว่าหน่อไม้ไว้แล้ว เห็นมันมีอยู่นะ เห็นบ่ ผ่านสองสามหน่อละ มื้อนี้ละ เฮาสิแกงกิน แกงกินเที่ยงกันมื้อนี้ หลังจากเฮาเฮ็ดแซมนา หยอดนาแล้ว เฮาก็สิแกงหน่อไม้ ลมแฮงคักมื้อนี้ เบิ่งเถียงนาก็บ่ได้มาโดนคัก เบิ่งนะ ฮก ฮก ปนปวกขึ้นเบิดแล้วบ่เหรอ เบิ่งแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ฝนเป็นตาตกแท้ๆ เบิ่งเทิงฟ้ามืด เบิ่งนา เบิ่งนาที่เฮ็ดไว้นี่ โอ้ย นี่ตรงนี้ พื้นดินมันบ่ส่ำกันครับ พื้นไฮ่นา น้ำมันขัง มันก็เลย ข้าวก็เลยบ่เกิด เฮาต้องเลยมาเอาไม้สักแล้วก็เอาข้าวหยอ